มันก็จะเรียงเม็ดทุกจุดนะครับรูดไปนี่สะดุดทุกจุดนะครับบอกเลยว่ามันเป็นแก้มเดิมจากโรงงานมันเลย body เดิมเลยไหมไม่มีการเปลี่ยนนะแล้วอีกอย่างนะครับผมก็ดูแลการหลังการขายให้ท่านผู้ชมอีก1 ปี 10,000 โลคันนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับนะ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับอาร์ต BIGCAR หรือว่าอาร์ตปัทโล 0804866598 ครับ วันนี้นะครับพิเศษสุดๆเลยวันนี้ผมนำรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่งนะครับเห็นอย่างเงี้ยเป็นเครื่องเบนซินเป็น Mitsubishi นะครับ Pajero 2.4 GLS นะครับตัวนี้เป็น128แรงม้านะครับท่านผู้ชมนะ128แรงม้าเราไปดูรายละเอียดเลยนะครับมาเริ่มต้นจากด้านหน้านะครับไฟใหญ่หน้าใสๆโปรเจคเตอร์นะครับท่านผู้ชมนะไฟใหญ่หน้าโปรเจคเตอร์เลยนี้แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับซ้ายขวามาให้กระจังหน้าโครเมียมมาให้นะครับโลโก้โครเมียมต่างๆมีมาให้นะครับตะแกรงในกันชนมาให้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้อ่ะฮะเพื่อระบายความร้อนนะครับมาดูด้านข้างกันด้านข้างแล้วผมบอกเลยว่าอันนี้นะครับเขาจะเป็นล้อแม็กขอบ17จะมาด้วยขนาดยาง265ครับ65 R17 นะครับนี่265 65 R17 ดอกยางนี่เหลือๆลึกๆเลยครับท่านผู้ชมนะยางนะเป็นยางยี่ห้อบิสโตนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนนะยางเป็นยางปีอะไรยางปี 2018 นี่ดอกเหลือๆลึกๆเลยนี่โอ้โหใช้ได้ยาวนี่เห็นไหมช่วงล่างเนี่ยโช้คนี่ผมบอกเลยว่าไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกไม่เยิ้มแน่นอนนะครับนี่แล้วก็มาเสริมความหล่อด้วยคิ้วซุ้มล้อนะครับคิ้วซุ้มล้อนี่เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยสีเดียวตัวรถเลยนะครับท่านผู้ชมนะมาดูด้านข้างก็จะมี เอกลักษณ์เลยของปาเจโร่มันต้องมีบันไดข้างมาให้นะครับเพราะเป็นรถ PPV นะครับตรงนี้ พิเศษสุดไปกว่านั้นนะครับนี่ มี rack หลังคามาให้ด้วยนะครับ rack หลังคานะครับตรงนี้ rack หลังคานะครับแข็งแรงมากเลยใช่ไหมแข็งแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ แล้วก็นะครับนี่ ฝาครอบกระจกมองข้างครับเอกลักษณ์ของมิตซูปาเจโร่เลยจะเป็นโครเมียมนะจะเป็นโครเมียมแล้วก็มีไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างมาให้ตรงนี้ครับท่านผู้ชมนะ คิ้วกันสาดไม่มีนะครับคิ้วกันสาดไม่มีนะครับแล้วก็คิ้วขอบประตูนี่จะเป็นพลาสติกนะครับนะคิ้วยางนะครับตรงนี้นะมือเปิดนี่เป็นมือเปิดโครเมียมนะครับท่านผู้ชมนะมือเปิดโครเมียมนะแผงประตูของเขาก็จะเป็น two-tone นะครับสีเบจนะครับสีเบจตัดกับสีดำนะครับตรงนี้ฮะแล้วก็ประตูนี้ก็เป็นประตูเดิมๆนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่เดิมทุกจุดนะครับท่านผู้ชมซอกต่างๆนี่ผมบอกเลยว่าสวยๆนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อมาแน่นอนนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับจัดซื้อเราไปซื้อมาจากบ้านลูกค้าเลยนะตรงนี้นะ มาดูเทคนิคการดูรถของผมอีกเช่นเคยก็จะให้ท่านผู้ชมดู เม็ดอาร์คไปนะเม็ดอาร์คทุกจุดนะผมลูดไปเนี่ยสะดุดทุกจุดเลย สะดุดทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับ เปิดประตูแล้วครับท่านผู้ชมนะแปลงประตูสวยๆคลิปนะครับตรงนี้ รถปี 2012 ครับรถปี 2012 รถประมาณ 11 ปีนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ในสภาพนี้มันพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะมันพร้อมใช้งานตรงนี้ฮะ ไม่ต้องไปพูดเยอะครับนี่ครับรถมันสวยครับตรงนี้ รถทุกคันที่ผมมาทำคลิปนะครับมันมีที่มาที่ไปนะครับท่านผู้ชมนะ มันมีที่มาที่ไปว่ารถมาอย่างไรนะครับใครเป็นคนซื้อเข้ามานะครับท่านผู้ชมระบบเบรกนะครับจะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับคู่หลังเขาจะเป็นดัมอยู่นะครับตัวนี้ครับ มาดูด้านท้ายกันนะด้านท้ายก็จะมีอะไรบ้างมีสปอยเลอร์นะครับสปอยเลอร์ สวยๆมาให้นะไฟเบรกดวงที่3นี่อยู่ในกระจกนะครับท่านผู้ชมนะ การปัดน้ำฝนหลังคิ้วโครเมียมคาดฝาท้ายนะไฟท้ายเป็น2ชิ้นนะครับไฟท้ายเป็น2ชิ้นนะครับเป็นหลอดไฮโดรเจนนะ ติดกับฝาท้ายกับติดกับตัวถังนะครับเห็นไหมเป็นอย่างนี้นะครับตรงนี้ครับ มาดูกันครับนี่ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับเขาไม่มีกล้องมองหลังนะครับไม่มีกล้องมองหลังครับแต่เขามี park sensor มาให้หมด4จุดนะครับ1จุด2จุด3จุด4จุดนะครับแล้วก็มีไฟทับทิมนะครับซ้ายขวามาให้ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นฝาครอบใต้กันชน ดำด้านมาให้ด้วยตรงนี้นะ ยางอะไหล่มีครบนะครับตรงนี้เปิดฝาท้ายเลย ตรงนี้นะครับนี่ครับมาดูรถเดิมก่อนหน้าเดิมหลังเดิมดูยังไงดูกันที่หัวน็อตเห็นไหมหัวน็อตนี่ไม่มีขยับไม่มีขยับนะครับ ไม่มีขยับแล้วก็นี่ mark นี่ครับต่างๆที่มาจากโรงงานครับก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับท่านผู้ชมโช้คค้ำฝาท้ายก็ตำแหน่งเดิมนะครับเป็นโช้คเดิมๆเลยแล้วเรามาดูนี่ครับแถวที่3นะครับผมบอกเลยว่าถ้าเกิดเราพับเบาะแถวที่3ไปแล้วนะครับเห็นไหมมันจะมีพื้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากที่มันจะมีแค่ตรงนี้นะครับแต่พอเราพับเบาะแฟลตล่าไปแล้วนะครับมันสามารถมีหรือว่าเพิ่มพื้นที่ในการวางสัมภาระได้อีกนะครับตรงนี้นะครับและพิเศษไปกว่านั้นนะครับท่านผู้ชมอาจจะงงว่าเฮ้ยเซลอาร์ตมันเอายางอะไหล่ลงตรงไหนนะครับถ้าเกิดเป็นรุ่นอื่นนะครับอยู่ตรงกันชนนะครับแล้วก็หมุนนะครับแต่ตรงนี้นะครับผมบอกเลยว่าของปาเจโร่เขาจะง่ายดายสะดวกมากครับนี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม ใช้บล็อกถอดล้อนะครับขันเอายางอะไหล่ลงตรงนี้ครับสะดวกสบายมากนะครับสะดวกสบายมากเลยตรงนี้ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายผมบอกเลยว่ามันก็มีช่องเก็บอุปกรณ์ช่วยเหลือยามฉุกเฉินนะครับตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านขวาครับก็จะมีช่องเสียบ power outlet มาให้อีก1จุดนะครับตรงนี้ฮะ ต้องเสียบ power outlet มาให้1จุดแล้วตรงนี้ครับเอาไว้เหน็บสาย belt นะครับเอาไว้เหน็บสาย belt แบบนี้นะ ตรงนี้เห็นไหมเอาไว้เหน็บแบบนี้นะครับผมก็เพิ่งรู้ไขข้อสงสัยมานานแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นไงล่ะด้านท้ายสวยแล้วครับมาดูด้านซ้ายกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างด้านซ้ายก็เหมือนด้านขวาเลยนะครับมีอะไรบ้างเห็นไหมมีคิ้วซุ้มล้อมาให้เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับทั้ง4ด้านเลยตรงนี้ ยางก็ขนาดเดียวกันนะครับคัสซีสวยนะครับท่านผู้ชมนะเห็นไหมคัสซีสวยคัสซีไม่เป็นสนิมนะครับนี่มา เปิดประตูเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมนี่แผงประตูนี่ครับรถปี 2012 กิฟเลยกิฟเลยแผงประตูเดิมนะครับเป็น two-tone นะครับตรงนี้มา นี่เราก็มาดูโครงสร้างกัน โครงสร้างของรถคันนี้นะครับผมบอกว่าผมจะเน้นโครงสร้างมากกว่านะครับให้ท่านผู้ชมดูเม็ดอาร์คนะครับเห็นไหมมันก็จะเรียงเม็ดทุกจุดนะครับรูดไปนี่สะดุดทุกจุดนะครับ ผมบอกเลย ดูนี่ครับ เหมือนกันนะครับผมไว้เปิดดูนะครับว่าแผงประตูมันอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานมันไม่โทรมไม่โทรมนะครับซอกต่างๆนี่ผมบอกเลยว่าสวยนะครับสวย รถเดิมๆนะครับตรงนี้ ดูนะครับ แกะกระดูกงูไปเลยโอ้โหแน่นหนา ปาจิงโกะเลยครับนี่ไหมโอ้โห เรียงเม็ดทุกจุดนะครับเรียงเม็ดทุกจุดเลย ฮะ ผมบอกเลยว่าอันนี้นะครับเป็นรถเดิมๆเลยถึงจะเป็นเครื่องเบนซินนะครับถึงจะเป็นเครื่องเบนซินแต่รถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับท่านผู้ชมนะไม่เคยติดแก๊สเลยตรงนี้อ่ะ เป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรอบคันแล้วดูด้านท้ายแล้วเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมนะครับเปิดฝากระโปรงหน้าดูเลยครับว่าเฮ้ยรถมันรถเดิมจริงไหมไปดูกันครับท่านผู้ชมนะผมเปิดฝากระโปรงหน้ามาแล้วนะครับเห็นไหม เนี่ยครับมันเป็นเครื่องเบนซินเครื่องเบนซินจะเป็นลักษณะนี้นะครับเครื่องเบนซินจะเป็นลักษณะนี้มันจะไม่แน่นเหมือนเครื่องดีเซลนะครับนะเห็นไหมมันก็จะมีตัวเครื่องมี ID มีกรองอากาศนะครับสภาพนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้เราก็มาดูครับ ดูโครงสร้างกันเลยนะครับฝาหน้านี่ครับผมบอกเลยฝาหน้านี่นะ น็อตนะครับน็อตไม่ขยับนะครับแล้วไม่ขยับฝาเดิมๆ ฝาเดิมๆนะครับน็อตแก้มต่างๆนี่แก้มเดิมนะครับแก้มเดิมๆเลยท่านผู้ชมโอ้โหคานนี่ก็คานเดิมนะครับคานเดิมนะครับเม็ดอาร์คนี่เห็นไหม เรียงเม็ดนะสวยๆเลยตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่ามันเป็น แก้มเดิมจากโรงงานมันเลย body เดิมเลยไหมไม่มีการเปลี่ยนนะโอ้โห สวยอ่ะรถสวยจริงสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะนี่ ผมบอกเลยนะตรงนี้ผมบอกเลยนะ อันเนี้ยใครที่ออกรถกับผมไปนะครับใครที่ออกรถกับผมไปนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะกลัวเรื่องความร้อนนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะครับผมออกรถกับผมไปนะครับผมดูแลให้ท่านผู้ชมอีก1ปี 10,000 โลนะครับท่านผู้ชมนะ1ปี 10,000 โลรับประกันเครื่องเกียร์นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนอะไหล่สำคัญ183รายการให้อีก1ปี 10,000 โล เป็นไงล่ะผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันพร้อมใช้งานเป็นไงล่ะหน้าก็สวยหลังก็สวยเดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องโดยสารกันนะครับว่าเข้าไปแล้วนะครับเฮ้ยไอ้ Pajero 2.4 GLS เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรออปชั่นจะมีอะไรบ้างไปดูกันครับท่านผู้ชมนะครับผมเปิดประตูเข้ามาเห็นภายในห้องโดยสารของMITSUBISHI PAJERO 2.4 GLS คันนี้นะผมบอกเลยว่าภายในของเขานะครับเป็นโทนสีดำนะครับโทนสีดำเบาะนี่เป็นเบาะหนังสีดำนะครับหุ้มใหม่สวยๆนะครับ เบาะดำตัดด้วยด้ายแดงนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ครับผมบอกแล้วมันเป็นตัว GLS นะครับ เบาะเขาก็จะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับเบาะของเขาจะเป็นเบาะ manual อยู่นะครับท่านผู้ชมตรงนี้ เลื่อนเข้าด้วยออกด้วยรางนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมนะ เข้าไปดูก่อนไปดูเลยนี่ผมสตาร์ทรถครับ ตัวนี้นะครับเป็นกุญแจไม่ใช่กุญแจ keyless นะครับเป็นกุญแจรีโมทธรรมดานะครับท่านผู้ชมนะตรงนี้มีดอกเดียวนะครับกุญแจมีดอกเดียว ลูกค้าให้มาดอกเดียวนี่ สตาร์ทแล้วครับอันนี้ผมบอกเลยว่า อันนี้เป็นเครื่องของ 2.4 GLS นะครับหรือว่าเครื่องเบนซินนั่นเองนะครับนะตรงนี้ เรามาเริ่มต้นจากพวงมาลัยเลยดู option เลยไม่ต้องเสียเวลานะพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านนะครับเห็นไหมพวงมาลัย3ก้านตรงนี้ครับตรงพวงมาลัยก็จะมีระบบ safety ก็มี SRS Airbag คู่หน้าให้ตรงนี้นะครับชมนะตรงนี้ กระจกขึ้นลงครับเป็นกระจกไฟฟ้าแน่นอนครับอันนี้ ฝั่งคนขับเนี่ยก็จะเป็น auto นะครับท่านผู้ชมเนี่ย auto เลยกระจกมองข้างเนี่ยเป็นพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับท่านผู้ชมนะ ตรงนี้เห็นไหมพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าตรงนี้ครับผมตรงนี้ เรามาดูกันเลยครับตรงนี้หน้าปัดนะครับรถคันนี้นะครับ ว่าใช้งานมากี่กิโลนะครับรถคันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับใช้งานมาแค่ 140,000 นะครับ 6,551 กิโลเมตรนะครับตรงนี้ท่านผู้ชมนะอาจจะมืดไปหน่อยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นตัว GLS นะครับตรงเครื่องเล่นต่างๆนะเขาจะเป็นแค่1ดินนะครับหรือว่าพวกใส่คาสเซ็ตนะครับแต่ของเรานะครับได้เปลี่ยนเป็นจอ touch screen ให้แล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นจอ touch screen ให้แล้วตรงนี้ ระบบแอร์ต่างๆก็เป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะครับตรงนี้ เพิ่มความแรงของพัดลมตรงนี้ก็เป็นน้ำยาแอร์นะครับตรงนี้ แล้วก็นี่ครับก็จะมีช่องเสียบ power outlet มาให้นะครับตัวนี้ก็เป็นปุ่มสวิตช์เปิดแอร์ด้านหลังนะครับตรงนี้ นะระบบ safety ที่เห็นเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็จะเป็นเบรกมือนี่เบรกมือ manual อยู่นะครับตรงนี้เห็นไหม เบรกมือ manual นะครับตรงนี้ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีพนักรับแขนนะครับ ช่องเก็บของมาให้ที่วางแก้วมาให้ธรรมดาตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆที่วางที่เขียวหลีนะครับตรงนี้นะแต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกดูดบุหรี่กันแล้วเขาก็จะไม่มีที่เขียวหรี่ให้ตรงนี้นะครับ เอกสารรถคันนี้ก็จะมีสำเนารถให้นะครับตรงนี้ สำเนารถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับนะ มือเดียวป้ายแดงมาเลยตรงนี้ เลขคัสซีเลขเครื่องนะครับนะเลขคัสซีก็จะเป็น MMTGNK G50 CF 006622อันนี้คือเลขคัสซีนะครับเลขเครื่องก็จะเป็น 4G64 นะครับ UCAM 9916นะครับถ้าเกิดเป็นเครื่องเบนซินจะเป็นแบบนี้นะครับขึ้นต้นแบบนี้ให้ เกียร์ธรรมดา5 speed นะครับท่านผู้ชมนะเกียร์ธรรมดา5 speed ตรงนี้5 speed เห็นไหม ที่ผมบอกไปเนี่ยเป็นหน้าจอ touch screen นะครับมันก็สามารถ เลือกฟังก์ชันต่างๆได้หมดเลย นี่ฟังเสียงนะครับ เสียงเพราะมากเลยตึ๊ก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  อย่างนี้เลยครับท่านผู้ชมนะผมบอกเลยว่า เสียงเสริงนี่ใสปิ้งใสแจ๋วเลยนะฮะ มาดูนี่ครับผ้าหลังคานี่กริบเลยกริบเลยครับสวยๆผ้าหลังคาสีเบจ ม่านบังแดดมีกระจก โอ้โหสวยๆนะครับสวยๆเลยนี่อ่ะ ผมบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับผมบอกเลยว่าถึงมันจะเป็นเกียร์ธรรมดาถึงมันจะเป็นเครื่องเบนซินนะครับแต่ผมบอกเลยว่า ไม่ร้อนไม่เปียกฝนไม่หนาวแน่นอนนะครับคันนี้ผมบอกเลยผ่อนสบายๆนะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารแถวที่2กันดีกว่านะครับว่าเข้าไปแล้วจะรู้สึกอย่างไรเข้าไปแล้วมีออปชั่นอะไรบ้างดูกันผมเข้ามาในห้องโดยสารแถวที่2แล้วครับ ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นแอร์3แถวแล้วนะครับท่านผู้ชมนะแอร์3แถวเลยมีคอนโซลหน้า แอร์ห้องโดยสารแถวที่2มีมาให้นะแอร์ห้องโดยสารแถวที่3มีให้โอ้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่ นี่ผมห้องโดยสารแถวที่2มีพนักเท้าแขนมีช่องวางแก้วมาให้โอ้ มันดีมือจับต่างๆมีมาให้นะครับผมบอกเลยว่าโอ้ย มันไม่ขี้เหร่อ่ะท่านผู้ชมนะไม่ขี้เหร่ท่านผู้ชมไม่ต้องไปยึดติดกับแบรนด์นะครับแบรนด์หลักไม่ต้องไปยึดติดเลยผมบอกเลยว่า นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะครับนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะวันนี้มีรถครอบครัวไว้ใช้งานแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับออปชั่นเต็มนะออปชั่นเต็มเลยตรงนี้อ่ะ เป็นไงล่ะท่านผู้ชมนะผมพาท่านผู้ชมนะดูรอบคันหมดแล้วนะดูภายในแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับเอารถขึ้นห้อยให้ท่านผู้ชมดูช่วงล่างว่ารถคันนี้ มันดีขนาดไหนมันจะสมประกอบอย่างที่ผมพูดหรือเปล่า ไปรับชมกันครับท่านผู้ชมนะครับอ่ะผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูช่วงล่างของรถ Mitsubishi Pajero 2.4 GLS คันนี้นะผมบอกเลยว่านะมาดูกันเลยนี่ครับ โช้คนะครับผมบอกเลยว่าโช้คหรือว่ากันโคลงข้างหลังนี้นะครับยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับโช้คนี่ผมบอกเลยว่าไม่รั่วไม่ซึมนะครับท่านผู้ชมนะผมลูบมาแล้วนะครับลูบกระบอกโช้คมาแล้วไม่มีคราบน้ำมันติดมานะครับท่านผู้ชมตรงนี้อันนี้ก็เป็นเหล็กกันโคลงนะครับฮะเหล็กกันโคลงแล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าสกรูกันโคลงนะครับซ้ายขวานี่ ยังพร้อมใช้งานอยู่นะครับตรงนี้ฮะ ตรงนี้ เราไปดูกันเลยครับไปดูช่วงล่าง ด้านหน้ากันนะมาดูกันเลยครับช่วงล่างด้านหน้าผมบอกเลยมันจะมีปีกนกซ้ายขวามาให้ครับแล้วก็มีบูชปีกนกนะครับบนล่างมาให้ตรงนี้นะครับ มันไม่แตกนะครับตรงนี้ไม่แตกนะครับแล้วก็ข้อดีของปาเจโร่นะครับหรือว่ารถครอบครัวมันก็จะมีชุดเหล็กกันโคลงหน้าหลังมาให้ด้วยครับนี่ครับนี่ชุดเหล็กกันโคลงหน้าก็มีมาให้ครับพวกลูกหมากต่างๆก็ยังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับตรงนี้ โช้คเชิร์กนี่ผมบอกว่าไม่รั่วไม่ซึมไม่แตกไม่เยิ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับรถกันเลยดีกว่านะครับว่าสมรรถนะช่วงล่างคันนี้มันจะเป็นอย่างไรไปทดลองขับรถกันครับท่านผู้ชมนะเราดูช่วงล่างแล้วเดี๋ยวเราไปทดลองขับรถกันนะครับว่าช่วงล่างรถคันนี้มันจะเป็นอย่างไรนะครับมาไปดูกันเลย นี่ครับ นานๆนะครับที่จะมีรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับแล้วเป็นเครื่องเบนซินนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาเข้ามานะครับผมบอกเลยว่านะ คันนี้ เป็นตัวพิเศษเลยเอาง่ายๆอ่ะ นี่ครับ นี่ครับ อัตราเร่งก็ ดีนะครับปกติเลยนะครับ เกียร์ก็เปลี่ยนปกตินะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นเกียร์ธรรมดานะครับง่ายๆที่มันปกติเพราะอะไรเข้าเกียร์แล้วเกียร์มันไม่หลุดนะครับเห็นไหมอย่างเงี้ยผมเข้าไปเงี้ย เกียร์3เกียร์4เกียร์5เนี่ยถ้าเกียร์มันหลุดนะครับมันจะเข้าไม่ได้มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าเกียร์หลุดนะครับแต่นี่คือว่าเกียร์รถคันนี้ปกตินะครับทั้งคลัตช์นะครับคลัตช์ ก็ปกตินะครับคลัตช์ยังเหลือนะครับท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลยว่านะรถคันนี้นะครับเป็นรถพิเศษเลยที่ผมเอามาทำรีวิวเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย เพราะมันเป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องเบนซินนะ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้มันพร้อมใช้นะครับช่วงลงช่วงล่างดีนะครับตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังราคาดีกว่านะครับว่าผมจะเอา MITSUBISHI PAJERO 2.4 GLS ปี 2012 คันนี้มาขายเท่าไหร่ ไปฟังราคากัน ครับท่านผู้ชมเป็นไงล่ะผมพาท่านผู้ชมนะครับดูรถรอบคันแล้วนะครับดูรถรอบคันแล้วดู ช่วงล่าง test drive ภายในเรียบร้อยแล้วเรามาฟังราคากันดีกว่านะครับว่าผมเอา MITSUBISHI PAJERO 2.4 GLS ปี 2012 สีดำมาขายเท่าไหร่ผมบอกเลยว่านะเอามาขายแค่ 288,000 บาทเท่านั้นครับย้ำว่า 288,000 บาทเท่านั้นคันนี้ผมบอกเลยว่าผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 บาทเอง 7,000 บาทเองนะครับท่านผู้ชมนะ 7,000 บาทได้รถครอบครัวไปใช้งานนะครับท่านผู้ชมนะได้รถครอบครัวไปใช้งานแล้วอีกอย่างนะครับผมก็ดูแลการหลังการขายให้ท่านผู้ชมอีก1 ปี 10,000 โลคันนี้ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทนะครับนะใครที่สนใจนะครับรีบกดเบอร์ผม 0804866598 นะครับก่อนจบคลิปนี้นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะเอารถรุ่นไหนมานำเสนอวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com